มานะคะ ขอบคุณค่ะผอ
อันนี้อ่ะเนี่ยเนี่ย
นี่ดูดูแม่ครัวเราก่อน มีแม่ครัว
เอ่อมีแม่แอลทำ
แอล แม่แอลแม่ตุ๊ก
แม่ตุ๊กโอเคแม่แอลขอบคุณค่ะ
อันนี้เลขานะคะ เลขาฝ่ายเก้าอี้ เลขาฝ่ายสถานที่ ตอนนี้มาเคลียร์เรื่องข้าว
ขาปั่นเก้าอี้
วันนี้จัดกับข้าวอยู่ค่ะ
อาปัง
มีคนก็บอกว่า
ค่ะ
ไอ้หนูนา
จานหมด
จาน
ให้ทำ
จานไม่มีอ่ะ นะ
คือ
อันนี้อันนี้แบ่งไหม
ว้ายกับข้าวน่ากินดูกับข้าวก่อนแล้วกันนะคะ
จานป่ะล่ะ เนี่ยจาน
อุ้ยมี
จาน
จานจะ
ปลาทู
ไม่มีอ่ะ
หมดอ่ะ
นะคะ
นี่น้ำพริก
จานมันน้อย
มีไข่
เอา
ค่ะ
เจียว
ฝาก็ได้
จานแก้ไอ้จาน
มีแกงหน่อ
ใส่อะไรก็ได้
กระดาษ
ไม้
เพราะว่าเราต้องสายบัวเราต้องใส่
ไม่มีอ่ะ
สายบัวแต่งตัวเกอร์
ถ้วย
อ่ะแล้วกินกับอะไรวะพี่ตุ๊ก
อ่ะครูเกดเอาไปก่อนครูเกดได้จานยัง
อะไรข้าวมาแล้วเอามาแล้วค่ะ
ป้าแมวให้ป้าแมวแม่แอ๋วบอกว่าจานพอ
โอ้น้ำพริกกะปิกันเป็นเหยือกๆเลย แอบดูน้ำพริกกะปิก่อน
ไม่พอแล้วจานหมด
พอแล้วไม่เอามาจานนิดนึงเดินไปเซเว่นไหม
นี่นี่แกงสายบัวฝีมือแม่ตุ๊กตา
จานหมด
กินกระทั่วกินกระถุง
จ๋านะคะ
ไม่ใช่เออ
นี่แหละ
นี่น้ำพริกกะปิ
อ้าว
ไปเอา
ไม่มี
ไปซื้อจานไหม
อะไรไม่มีแม่แอ๋วไม่ได้เอาจานมาเหรอ
เออ
อ้าวอ้าว
อ้าวจานน้อย จานน้อย
กินในถุง
กินกินในถุงก็ได้ค่ะ ในถุง
กินในถุง
นี่นะมีมีกับข้าว แม่แก้วมานั่งนี่ไหม
เอาไม่แก้วไม่เอานี่ไม่แก้วเอานี่
กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ